ครับสวัสดีครับ วันนี้ในนามของสวนคุณยายจะมาสาธิตการวางเสารังผึ้งและชันโรงนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงผึ้งและชันโรงนะครับ ตัวหลักของเขาคือต้องมีเสามีกล่อง ดังนั้นการวางเสา ชันโรงและเสาของผึ้ง จะต้องมีหลักการในการวาง เพราะว่าถ้าเกิดวางไม่ถูกวิธี จะทำให้เกิดการรั่วซึมได้ ถ้าอย่างตัวเล็กเขาเรียกว่าเสาของชันโรง เป็นตัวนี้ความยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ จะเคลือบด้วยกาวไนท์กันสนิมทนทาน ในกรณีของสวนคุณยายนี้ การวางจะปักลงประมาณ 40 เซนนะครับเราก็มีเสา และมีกล่องรัง ชันโรง องค์นะครับ ต่อไปอุปกรณ์หลักอีกอย่างหนึ่งก็มีพวกเหล็กนำและก็ค้อนนะครับ เหล็กนำครับเหล็กนำตอกลงไปเลยครับ ตอกลงไป โอเคครับ ตอกให้ได้ประมาณ 40 เซนนะครับ 40 เซน โอเคครับ เราก็ตอกลงไปแล้วนะครับ ปักลงได้เลย พอปักแล้วถ้าเกิดว่ามันยังไม่แน่นนะครับ ก็เอาไม้ ถือเป็นการทำอย่างถูกวิธีนะครับ ตั้งข้างบนนะครับ แล้วเราตอกออกตอกเข้าอีกทีหนึ่ง เพื่อความแน่นนะครับ แล้วเราก็เคลียร์ที่ฐานของเขา หลังจากนั้นเราก็เอา กล่องชันโรงมาวางนะครับ ผึ้งก็เหมือนกันใช้หลักการนี้นะครับ แต่ว่าผึ้งจะใหญ่กว่านี้นิดนึง ขั้นตอนที่สำคัญที่สุด วางรังเรียบร้อยครับอย่างนี้ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องเก่าๆไปหาได้ตามร้านหรือว่าเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์บอกทางร้านก็ว่าขอน้ำมันเครื่องกลับ เพื่อที่จะเอามาใส่ ที่กลวยรังผึ้งและชันโรงนะครับ นี่จากสวนคุณยายติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ เราก็ใช้น้ำมันเครื่องเทในกลวยนี้เลยครับ เทลงไปเลยครับ เทลงไปเพื่อป้องกันมดและแมลง นี่ครับ พอเราเทสามารถป้องกันมดและแมลงได้ ไม่ให้เขาขึ้นมารบกวนรังของชันโรงนะครับ นี่เราจะได้สูตรสำเร็จจากสวนคุณยาย น้ำมันก็จะไม่รั่วนะครับ นี่จะไม่รั่ว สามารถซีลได้ถึง3ชั้น แต่ถ้าคุณลูกค้าบางท่านเอาไปแล้วติดตั้งผิดวิธี จะทำให้เกิดการรั่วซึมได้นะครับ โดยที่ช่างขุนบอกแล้วว่าการต้องตอกนำร่อง ต้องใช้ไม้รองแล้วก็ ตีลงไปแล้วก็ให้ได้ประมาณ 40 เซนนะครับ นี่เขาก็กันแดดกันฝนนะครับ แล้วเสาก็จะมั่นคงนะครับ ลดแรงกระแทกแรงอะไรต่างๆได้ที่บอกเป็นเคล็ดลับ เพราะส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องพอคุณลูกค้าเอาไปแล้วครับ ประกอบผิดวิธีทำให้เกิดการรั่วโดยน้ำมันจะหยุดตรงนี้นะครับ ทั้งที่ว่า ต้องประกอบให้ติดตั้งให้ถูกวิธี ครับผมทางสวนคุณยายก็ขอขอบพระคุณมาก มีอะไรก็ สอบถามติดต่อมาได้ในเพจสวนคุณยายนาหม่อมนะครับครับสวัสดีครับ